ปวงชนเสืออีสานเฮาพี่น้องเก่ายาสลายลัดถิ่มของเท่าเหียดเดิม ผู้แปลงไว้ประเพณีต้องสืบจาเหียดเบื้องเมืองบ้านตั้งแต่หลัง อย่างแต่คนโบราณ ที่เสียมสูญเสียสิ้น หายสูญเสียงเบิดไปหอดนักปราชญ์คนผู้ฉลาดหูมีน้อยบ่หลาย ตายลงไปก็เลยจ่อยบ่ค่อยหาสีเลือเอาไผสีเศร้าสืบคนแปลงพึ่งพานิทาน สมัยปางแต่ก่อนพุ่นมีตั้งแต่ก่อนสมัยเป็นความพญา บ่าวสาวผสมเยยเดี๋ยวนี้เสยเศร้าไว้ไล่มามินประมาทถือว่าของผู้เฒ่าของเก่าเก่าสมัย เศร้านิยมเลิกใส่เหียดเก่าของหลังลืมประเพณี พ่อแม่เฮาเดิมพุ่น เอาวันนี้เต้ยเดินดวงเลยยังไง นางยางเขาผู้เขาผู้เตยเลยดวงนางยางเขาผู้เขาผู้เตยเลยดวงหอมกินดวงดอกไม้พุ่งละเก่าใจนางสังเขียนเลี้ยงผู้เลี้ยงละก่อบานจีบลำนี้ประดับประดอกไม้พุ่งละบางบองบางบานดอกบางบานบางกายอ่างนี่บานเบยบกดอกบานเขียนกลางบานเป็นขันผู้เวลละกันเป็นกุ้มบานเป็นขันผู้เวลละกันละเป็นกุ้มละสู้ดวงดอกไม้หอมกลุ่มกิ้งละดันดันดุมดันดันดุมดันเดินล่วงไปสาลิงเห็นไหมท้องเทพกันนิกาลิงเห็นไหมท้องเทพกันนิกาบุษบาบางใบ บางใบเดินเจจมไปต้องเป็นเดียวสอดใจละบุษบาบานบานไม่ไพ่กวงละมีดวงดอกมีในไพ่กวงละมีดวงดอกมีดอกจำปีดอกซ้อนซ้อนคือว่าดอกดวงดวงดอกไม้ในป่ามาละหอมก็จังว่าจอมแพงอย่างอย่างทั้งเลยใหญ่พอเท่าเร็วพอเท่าแล้วเดินไปก็ดวงเดียว เดิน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  เดิน เดินเดิน วันเดือนลอยวันเดือนไงเดือนเพียงที่กะดีอ่อนคุยอ่อนอ่อนเพียงเพียงตัว ก็หางเดือนก็หางการขนาดนั้น ก็กินถึงก้อนได้ ฟังล่ำกัน